ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถบันดิตเขาก่อนนี้มโมโหสดบันดิตพัรน,นาความงามของบ้าน,นางจันทาเทวีสั่แสวสวยสดงามเล่นอาม่ใจจุนนีพรรมทัศยืนน้ำลายไหล กว่าจริงไอ้ข้อใจคนเราก็เป็นอย่างนั้นนะบางทีเราอยู่ด้วยกันนานๆย่อมเห็นว่าไม่มีค่าแต่คนอื่นเข้ามาชงเขาหน่อยเดียวก็รู้สูราคามันสูงแปลกเพระของเราใช้จนขีนนั่นเองเมื่อไวเจ้าจุนนีจุนทัศ์ยิ่งสันดับถ้อยคําของมโหสถก็ยิง่งทรงมีความอันไล่ในมนสีมากยิ่งขึ้นโสลารับคือโรดได้เห็นว่า คนอื่นเว้นมโหสถเสิแล้วจะไม่มีใครนำพระเมเหสีกลับคืนมาได้เลยลลสราสนนึกถึงว่าลาวสุดที่จะกลั้นความโศกเอาอะไรว่ที่ทุ่นทนพระไทยมันได้เจึงแสดงความโศกมมาชเห็นได้ชัดปรากฏอโอ้สดยะนกราบทูนรบรรลบนมมพระเจ้าจุลนีว่าขอเดชะ ขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะพระราชเทวีพระราชเทวีพระราชโอรสพระราชมพระราชมันดานะขอไม่ดีพระราชเทวีพระราชโอรสพระราชมันดาขอพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อข้าเราพุทธเจ้ากลับไปถึงมิถิลานคะรแล้ว เมันไม่แต่พระเจ้าทิดาเท่านั้นแหละเวลานี้ตกเป็นเมเหสีก็าไม่จาวิทยาราชเสร็จแล้วส่งกลับไม่ได้กลับมาก็เป็นไม่เดี๋ยวมีลูกไม่มีพ่อจะลําบากขอพระองค์ทรงวางพระรจาหลาไทยขรรายการโศกเสียเถผยไปเจ้าค่ะ <c oughs> <c oughs> เอาแล้วไหม <c oughs> นี่โดนหอกซ้ำตำแทงเขาเห็นแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าเจ้าจุลนีทรบเนตรดูโมระเจ้าจุลนีทอนมิว่าเราจะได้เราได้ทําการพิทักรักษาเมืองของเราไว้แล้วไปอย่างดีแล้วก็ยกกองทัพมาล้อมอ,อุปกรณ์พระน,อน,นครน,นี้ไว้ถึงสามชั้นแต่มโมโหสถยังสามารถนำมเหสีนำเมีย นำลูกชายนำลูกสาวนำแม่ของเราว่าตามภาษาของราชาสัตว์มัมมเหสีราชบุตรราชิดาแต่สมเด็จพระราชนีของเราเออกไปจากเมืองถวายไปเจ้าวิเทหาราชนั่นนายสงสัยดีเอาไปถวายไปเจ้าวิเทหาราชได้เมื่อพวกเราตั้งร้อมอุปการรคชนอยู่ทั้งสามชั้นอย่างนี้ <c oughs> มโหสถอยังให้พระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยเสยนามาดหนีไปพวกเราแม้แต่สักคนหนึ่งก็ไม่มีใครรู้มโหสถจะต้องรู้เลขกนอันเป็นทิพย์หรือว่าเปลบายบังตานะเอาสิมันนะมีอย่าอนอีกด้วยทีมย่มีศสยศาสตร์เมื่อทรงนำดิจนิแล้จนิถ้ถามโหสถว่าชดูก่อนมโหสถเ <c oughs> จ้ารู้คนทิพย หรือว่าจะรู้หมายบางตาในการที่ปล่อยพระเจ้าวิเทหราชศตรูของเราให้พ้นเนื้อมือไปได้เราสงสัยมอโหสกราทุนว่าขอนชีชาค่าแต่มหาราชธรรมดาผู้เป็นบัณฑิตหมายถึงว่าคนฉลาดย่อมรู้กลทิพเมื่อภัยมาถึงบัณฑิตผู้มีความรู้นั้น จะปลดเปลื้องตนและผู้อื่นให้พ้นจากทุกได้ก็หายของข้าพระองค์ลนแล้วจะเป็นคนหนุ่มียกันเป็นคนฉลาดได้ช่วยกันขุดอุมโมงค์แล้วก็นำไว้เจ้าวิทหรดชเสด็จไปทางอุมโมงค์นั้นพพะเจ้าดครอบใครซึ่งหามาัดิดคอหลวงปู่เป็นไข้หวัด <c oughs> <c oughs> พระเจ้าจุาลนีมีพระพสสงคทอดเป็นเตนร ต้องกอารจะทอดพระเนตรอุพราอุมโมะทอดพระเนตรอุมโมงที่มโหสดบอกว่าตนเล่นนำพระเจ้าวิเทหราชไปทางอุมโมะทฉะนั้นจึงลี่ทรงตัดจมโหสถว่านี่มโมโหสดฉันอยากจะดูมองที่เจ้าบอกนั่นจริงๆริง,มงโมโหสดเมื่อจะนำเสด็จพระเจ้าจุลน,นีทอดพระเนตรอุมโมงจึงกราบทูนว่าขอเชิญเถิดพระเจ้าค่ะ ขอเชิญองค์สเสด็จทอดพระเนตรอุมโมงอันงดง,งามร่วงหลองวิจิตรการตาซึ่งมีลวดลายเลขาซึ่งนายช่างผู้ชำนาญได้ตกแต่งไว้เรวดแกรวสวยง,งามคล้ายๆกับเทวสภาพระเจ้าค่ะเชิญสเสด็จได้แล้ว <c oughs> อุมโมงนี้ข้าพระพุทธเจ้าคิดขึ้นด้วยัญญาของข้าพระพุทธเจ้าเอง พระองค์ที่ทอดพระเนตรดูเห็นประตูใหญ่แปดสิบประตูประตูเล็กอีกหกสิหกิบสี่ประตูห้องนอนร้อยเอ็ดห้องโคมบัทีร้อยเอ็ดดวงเมื่อออกจากอุโมงค์ก็จะเสด็จเข้าสู่พระอ,อุปการนักละครที่ข้าพระพุทธเจ้านี่แหละพระเจ้าค่ะทำไมเมื่อออกจากอุโมงค์ก็จะเสด็จเข้าสู่อุปการนักละคร ที่ข้าพระพุทธเจ้าอยู่นี่แหละหรือว่าจะเสด็จขึ้นสู่อุปการรนครก่อนแล้วก็ได้เข้าเามืองก็ได้ขอเชิญพระองค์เถิดข้าพระพุทธเจ้าจะให้เปิดประตูเมืองเพื่อเธอทูลเชิญเสด็จเดี๋ยวนี้และมองาสดเกิคนละสาประตูเมืองเปิดประตูพระเจ้าจุลนีพร้อมด้วยร,ราชารออ็ดได้เสด็จเข้าสู่อุปการนาคร โมโหสดลงจากบริษัทถวายมงคลพระราชาพาเสด็จทอดพระเนตรอุโมงค์แหมมันน่าเจ็บใจนะไอเมืองเราเวลานี้ใครเขาขุดอุมงค์เข้ามาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องนี้ต้องคิดนะต้องคิดไอเจ้าจุลน,นีทอดพระเนตรเห็นอุโมงค์สวยสดงดงามมันก็เทวสภาจึงจัดสรรเสริมโโหสดวาดดูก่อนโมโหสถ รับว่าเป็นบุญญลราภระ์เสริฐที่ชาววิเทหรัฐได้บัณฑิตเช่นเจ้าไว้ในแคว้นนั้นโอ้สดกราบทูลขอบพระไทยที่พระเจ้าจุลนีตรัสยกย่องเช่นนั้นแล้วแล้วก็นำสันเดจทอดพระเนตรห้องเนือร้อยหนึ่งห้องหรือร้อยอ็กห้องนะร้อยหนึ่งมีประตูห้องน้องเด้วก่อน เมื่อประตูห้องหนึ่งเปิดประตูทั้งหมดก็เปิดเมื่อประตูห้องหนึ่งปิดประตูทั้งหมดก็ปิดหมดอีกนี่เปิดได้พร้อมกันปิดได้พร้อมกันพระเจ้าจุลนีเสด็จเสด็จทอดพระเนตรไปข้างหน้ามโหสถเสด็จตามไปข้างหลังมันดาเสนาคือทหารค่อยๆเดินเห็นมองดูอย่างเพิดเพลิน จนพระเจ้าจุนนีสเสด็จจากอมโม่นะเระเด็จจากอมโมบรรดาู้ตามพระเด็จก็ยังเพิ่มเตินอยู่ในอมโมอก็นี้เสียทาตเสีย่าตแล้วพอสดขู่พระเจ้าจุนนีเนี่ยเพราะตอนนี้นะเมะื่อมองสดเองพระเจ้าจุลนีเสด็จออกจากอมโม่จะรีบตามออกมาบ้างแล้วก็สร้างปิดประตูอมโมเยียบสลักยน กับคนทั้งหลายเหล่านั้นไวในโมท่ประตูทั้งหมดก็ปิดโคมประทีปทั้งหมดก็ปิดพร้อมกันเรามองมืดหมดภายในอุโมงค์ก็มีแต่ความมืดมองไม่เห็นแสงอะไรเลยบรรดาผู้ติดตามก็ถูกขังอยู่ในอุโมงค์ทั้งหมดต่างคนต่างก็ตกใจกลัวความตายไปตามๆกันเอาละสิอ๋อสด ในคุยดาบที่ตนฝังไว้เมื่อก่อนมวไว้เมื่อวันก่อนหยิบขึ้นมาโดยเข้าจับรหัสพระเจ้าจุลน,นีเพื่อดาบต้านต้าจะฟันบันพระเศียพระเจ้าจุลน,นีตกพระไทยและ้ะทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ราชสมบัติในสกนชมพูทวีปเป็นของใครเอาแล้วเอาแล้วสิ ใครเก่งกันดูปัญญาลูกหลานที่รักถ้าเราจะทำงานเพื่อชาติจงทำอย่างมโหสถจงใช้สมองให้มากกว่ากำลังงานทุกอย่างจะเป็นไปได้วยดีแต่ว่าเราใช้กำลังมากกับสมองเราก็เป็นคนโงกความเสียทีเขาจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับพระเจ้าจุลน,นีพระมัศ พระเจ้าจุนลนีพรมไทยขาดสมองมีทหารตั้งเยอะประเทศร้อยอิดประเทศกรงเงันเข้าหมายทหารเท่าไรเมืองมิถิลานครมีทหารหยิบมือเดียวแต่ว่ามีคนฉลาดนี่การจะบริหารประเทศจะทํางานทุกอย่างให้ในดีหรือว่าจะชนะข่าศึกนี่เขาใช้ปัญญาให้มากกว่าให้มากกว่าแรงงาน ถ้าเรามีปัญญามากๆเราไม่ต้องใช้กําลังผลมากแล้วก็สามารถชนะได้ถ้าทํางานสียงใดถ้าขาดการใช้ปัญญาใช้แต่กําลังก็มีทางอย่างเดียวคือเสียทีค่า <c> ส <oughs> ึกวิธีที่จะปราบข้าราชการโก,รกงก็หมนกันจงใช้ปัญญาอย่าใช้เอาวาเขาว่าวิธีเอาวานี่เราผิดกฎหมาย นายจะทำยังไงมันจริงจะไม่ผิดกฎหมายทำยังไงจะไล่ข้าเหตการณ์โกออกไปได้ใช้ปัญญาพิจารณาเสีก่อนแล้วผลงานนั้นจะสำเร็จผลอย่าเอาประเทศเขาเปเครื่องต่อรองหมายความว่าตรเหน่าการปกครองขล้าเหตการณ์โกม่ดีเอาลูกพี่เข้ามามาช่วยลูกพี่เนี่ยเขาไม่ช่วยเราฟรีหรอก เมื่อเขาช่วยเราได้แล้วก็เราเป็นเบี้ยล่างของเขาในที่สุดเขาก็ฆ่าเราได้เป็นนัฐธรรมนูขเขเราก็ตกเป็นของเขาอย่าทาอย่างนั้นเลยลูกหลานที่รักนิ้วไหนไม่ดีตัดนิ้วนั้นทิ้งไปแต่วิธีตัดคนจะตัดด้วยปัญญาไม่ควรตัดด้วยอาวุธแล้วว่ากันไปพระเจ้าจุนนีตัดไหมตอนนี้พระเจ้าจุนนีเหือแตกพลักหน้าซี ตาเสียวหมดท่าแล้วตายโกตายแง่แง่พระเจ้าจุลนีหมดท่าจนในิตรว่าพูดไปอย่างชนิดที่เรียกว่าหมดกำลังใจว่าสมบัติในชมพูทวีนี้เป็นของเจ้าเจ้าจอมภัยให้แกเราเถิดเราไม่ต้องการราชยสมบัติขอไว้แต่ชีวิตก็แล้วกันเห็นไหมลูกหลานที่รัก พระพุทธเจา้าตรัสดว่าเราควรจะสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะเราควรจะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตและเรื่องเราก็ควรจะสละชีวิตเพื่อความดีของตนคือเพื่อกฎหมายระเบียบละวิไหนเพราะเสด็จพระเจ้าจุนันท์ทมุคทิยะมาน,นะยาวสิ้นเชียงแล้ว ยี่นี้ทรงก็เลยกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ขอพระองค์อย่าได้ทรงตกพระไทยไปเลยข้าข้าพระพุทธเจ้าไม่ปรุงประชนของพระองค์แล้วข้าพระพุทธเจ้าขอถวายดาบนี้แด่พระองค์แล้วมาหอสดก็ถวายดาบตอบราชก็จะให้ยื่นให้กับมือน่ะถวายดาบกับพระเจ้าจุลนีแล้วกราบทูลตอไปว่าขอเดชะ หาพระองค์ทรงปรารถนาแย่ฆ่าข้าพระองค์ก็ขอพระองค์ฆ่าข้าพระองค์ได้ในดาบเล่มนี้ถ้าทรงหากจะปรารถนาจะพระราชทานภัยแก่ข้าพระองค์ก็ขอให้ปลดพระราชาทานภัยเถิดพระเจ้าข้านี่ไอเตะหัวเกหัวแล้วก็ลบหลังนี่มันเจ็บใจเจ็บใจมากมากไเจ้าจุนนีเห็นใจมโหสถมากที่ถวายดาบแด่พระองค์ ยงเรียกงตัดวาดดูก่อนมโหสถบัณฑิตเราให้อภัยกับเจ้าเจ้าจงลุกขึ้นมาเถิดพระเจ้าจุนนีกับโโหสถต่างก็จับดาบทำสติยาปฏิยา,า,านสามัญว่าจะไม่ประทุษร้ายต่อกันพระเจ้าจุนนีตัดกโโสถว่าท่านบัณฑิตท่านก็มีกำลังสติปัญญายมากถึงเพียงนี้ เฮจะไหนจะไม่คิดเอาราชสมบัติเราเสียโอ้โหสดบัณฑิจีกราบทูลว่าขอเดชะหากข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะเอาราชสมบัติก็จะฆ่าพระราชาและสกลธมพูทวีปเสียให้หมดเสียในวันนี้แต่ข้าพระพุทธเจ้าจะทําอย่างนั้นไม่ได้เพราะการทำลายผู้อื่นเพื่อหวงังทรัพย์ระยศแก่ตน นักปราดไม่สันเสริญเลยพระเจ้าค่ะทุนแล้วหมอสดก็เปิดประตูองโมง่ให้ผู้ตามเสด็จออกมาภายในโมงก็สว่างบรรดาผู้ตามเสด็จอยู่ในโมงต่างก็ดีใจอจอกจ้าโมงตรงเข้าไปแสแดงความขอบคุณแก่หมอสดที่ปล่อยให้พวกเขารอดชีวิตออกมาได้ <c oughs> ที่เวข้อเรื่องท่านบอกว่ามมหสถเผยความเละหมหสดเด้นนั่งบนพระพลาที่ว่าทับกับพระเจ้าจุนานีก็มาทค <c oughs> อมันไม่ดีลูกหลานที่รักเอ๋ยคนแก่ไปอย่างนี้นกล่าวว่าหมอสดเด้นนั่งอยู่บนพระปลากับพระเจ้าจุนานีเห็นพระราชาร้อยเอ็ดมากล่าวคำขอบคุณเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า ถ้าแต่พระราชาทั้งหลายพระองค์ท่านด้อยอ็ดไม่ได้รอดนะไม่ได้รอดพระชนเพราะข้าพระองค์ช่วยไว้แต่เพียงครั้งนี้เท่านั้นนะแล้วก็ได้เคยช่วยมาแล้วในการก่อนพระเจ้าค่ะพระราชาเหล่านั้นต่างสนเทศว่ามโหสถได้เคยช่วยไว้แต่อะไรบ้างยังได้แต่ถามว่าท่านบัณฑิต ท่านช่วยชีวิตเราไว้เมื่อไรบ้างในลองบอกเราสิโอรว่าสกาบทูลว่าพระองค์ทั้งร้อยเอ็ดยังยังทรงจําได้หรือไม่เมื่อครั้งพระเจ้าจนนินนียึดราชสมบัติของพระองค์ทั้งหลายในแล้วก็พาพระองค์ร้อยเอ็ดพระองค์ทั้งร้อยเอ็ดมาอุตรปัญจาระนครจัดแจงตั้งสุรบาบันไว้หมากมายในสวนหลวง จะทำพิธีดื่มชัยบาลพระราชาเรานั่นก็รับว่าจำได้ยังจำได้ดีท่านมันดิตนะแล้วก็ยังจำได้ว่าท่านได้นำทหารมาทำลายวิธีนั่นเสียด้วยโอ้โสดีนินกราบทูลว่านั่นแหละพระเจ้าค่ะที่ข้าพระพุทธเจ้าช่วยประชาชนของพระองค์ทั้งหมดไว้ ราชาเหล่านั้นตัดถามว่าเรื่องเป็นยังไงไหนบัณฑิตต้องเล่าให้ฟังที่อยากจะรู้เรื่องเ,องเป็นยังไงช่วยกันแบบไหนก็ะจะกีินกันสนุกสนุกนี่อ้โหสดยังกระกาลว่าขอเดชะพระเจ้าจุนนีกับเกวัตคิเจรยโพระชนพระอโ์ทั้งหมดด้วยสุราที่เจียววิทยาพิธีจัดไว้ ถ้าพระพุทธเจ้าได้ทราบความนี้จะทูตทหารที่วางไว้ในเมืองนี้อ่นน่ะเขาบอกความลับตอนนี้เป็นต่อแล้วนี่ยิงคิดว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ควรที่จะให้ระราชาพระองค์ทั้งหลายร,ราชาทน้อยพระองค์ต้องสิน้นพระชนลรละความไร้กายเขาไม่จะอาผู้ต้นคิดนี้เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วข้าพระองค์จึงได้นำทหาร มาทำลายภาชนะเสียหมดพระองค์ท่านหลายก็ยังไม่ได้ทรงเด่มสุราเหล่านั้นจึงทรงรอดพระชนอยู่ได้เรื่องราวเป็นมาอย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะพระราชาเหล่านั้นไม่ได้สนับคำของมโหสถต่างก็สะดุ้มพระไทยหวาดเสียวพระพักเร้ากราบทูลถามพระเจ้าจุลนีว่าขอเดชะตามที่มโหสถพูดมานั้นเป็นความจริงหรือยังไงพระเจ้าค่ะ ไปเจ้าจุลนีถึงจะัู้ว่าที่ทําไปดังนั้นก็เพราะว่าเชื่อเกว,วัตบรหิตเนี่ยคน่านไปนี้เวียงเรื่องคนอื่นเสมอเพราะรสดที่พูดถูกราชาเหล่านั้นต่างก็สวมกอดมโหสถแล้วก็ตัดถามตัดว่าท่านบันดิตท่านได้ช่วยชีวิตของพวกเราให้รอดมานับว่าท่านมีบุญคุณกับพวกเราอย่างยิ่ง แล้ยังพากันถอดเครื่องราชาผ่อนเครื่องประดับบูชามโหสถมโหสถเห็นไม่เจ้าจุนนีพระพักตรเ้าหมอเพราะตนเป็นคนเปิดเผยความจริงให้ปรากฏกับพระราชาเหล่านั้นยังได้กราบทูลให้ทรงหายพระวิตก,กว่าข้าแต่มหาราชพระองค์ยังได้ทรงพระวิตกไปเลยเรื่องที่พระองค์ทรงทำไปนั้นก็ เป็นเพราะโทษของการซ่องเสพด้วยมิตรลามกนั่นเองนี่ลูกหลานยัฟังในการครบมิตรชั่วนะ่ะมันเป็นอย่างนี้ถ่าหลวงปู่จะนําเรื่องราว็ไม่ิตรชั่วมาพูดบนในที่นี้มันก็ยาวเกินไปฟังเรื่ององท่านไปว่าการครบคนชั่วนะ่ะเรามันชั่วไปด้วยเวลาจะคบคนต้องมีเหตุมีผลถ้าเขาดีเราครบเขาชั่วเราเลิก ขอพระองค์ทรงให้พระชาชาทั้งหลายเหล่านั้นเอาหสิีกกรรมเรื่องที่รวมมนแล้วเชียเถิดพระเจ้าค่ะพระเจ้าจุนันีจึงรับสั่งกับพระชาชเหล่านั้นว่าข้าพเจ้าได้ทํากรรมชั่วไปครั้งนั้นก็เพราะอาศัยคนชั่วคนชั่วนั้นเป็นความผิดของข้าพเจ้าแต่อาศัยคนชั่วไปติงแหล่แต่ถ้าว่าข้าพเจ้าก่อชั่วด้วยก็ถือว่าเป็นความผิดของข้าพเจ้า ขอ,อท่านนันหลายจ้าโหสิกรรมให้แก,ก่พระเจ้าในการทําความช่วนั้นเถิดไอ้คนนี้นต้องอ่อนนะคนเดียวดีไม่ดีทั้งร้อยเอ็ดทั้งฆ่าตายโหงพระราชานั้นแต่งก็ทูลโหสิกรรมแก่พระเจ้าจุนนีแล้วก็แสดงความเชื่นเทียมชมดีต่อกันพระเจ้าจุนนีนี่จัดการเลี้ยงมีดนตรีมีมโหสพภายในโบนัน้นซึ่งเวลาเจ็ดวัน แล้วก็เสะเดกเข้าสูา่พระนครโอ้โหนอนหนาวว่าตี้เจ็ดวันนะเนี่ยเมียังไม่มาเลยวันหนึ่งพระเจ้าจุลนีรับสั่งกับมพสสดว่าท่านบัณฑิตขอให้ท่านอยู่รับพิยการก,กับเราที่นี่เถิดเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการโอ้โ <c oughs> <c oughs> หสดที่กล่าวทูลว่าข้าแต่เบลมกษัตริย์บุคคลใดสละท่านผู้มีอุปกรารและคุณกระตนมาก่อนนี <c oughs> เพราะว่าเห็นกัรลาบสก,การะและทรัพย์สินแระพยศถามันดาศักบุคคลนั้นย่อมได้รับการตีเตียนจากตนเองและจากคนอื่นเห็นไหมเป็นเหมือนคนไทยเราคนไทยเราที่คดทรยศต่อประเทศอยากจะให้ประเทศเอื่นเข้ามาปกครองตน ไปเอาคนอื่นเข้ามาชักน้ําเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านชตาตทหารต่างประเทศมาตีเมือเราคนนั้นก็เป็นคนเลวอย่างที่มโหสถว่าพระเจ้าวิทยาราชยังมีพระชนอยู่ตราบใดเขาก็อย่างนั้นตราบนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ไปขออยู่ที่อื่นและกับพระองค์และกับพร,ระราชาองค์อื่นคือว่าจะไม่ยอมไปที่อื่นด้วยแล้วก็จะไม่อยู่กับพระ,ระราชาองค์อื่นด้วย พระเจ้าจุนันนีเมื่อไม่สามารถจะขอร้องมโหสถอยู่กับพระองค์ได้เพราะว่าพระเจ้าวิเทาราชยังทรงพระชนอยู่จึงตรัสว่าถ่าชิ่นนั้นขใหยเจ้ามาอยู่กับเราในเมื่อพระราชาของเจ้าสิ้นพระชนก็แล้วกันดีไม่ตีจะตามไม่วางยาพิษก็ไม่โลน่น่ะมโหสถรับสนองว่าหากข้าพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ จะมารับราชการกับพรโอค์ในเมื่อพระเจ้าวิเทยรราชสิ้นพระชนมชีพแล้วพระเจ้าค่ะนี่เดียกวเขาไม่ยอมมันฆ่าสองเจ้าเบาสองนายนะยังมีความซื่อสัตย์สุจริตประเทศเมื่อมโหสถได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนีท่านบอกว่าต่อมาวันหนึ่งโมโหสถได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนีก็กราบท้ากราบทูลลาเข้ากลับไปสู่เมืองมิถิลามหานคร พระเจ้าจุนนณีได้พระราชทานทองหนึ่งพันลิ่มบ้านสวยแปดสิบบ้านทาสหญิงสี่ร้อยคนพันยายหนึ่งร้อยคนตายแน่ทาสหญิงสี่ร้อยนี่ก็พอลออพันยายหนึ่งร้อยนี่ตายแน่ไม่ไหวกับฝากทาสกับฝากทาสชายหญิงโคกระบือ้วเครื่องรบรรดาบ อีกทั้งเงินทองช่างมารถปล่อยพระราชทานแก่พระราชธิดาของพระองค์เป็นของฝันของฝันบันแต่งงานโอหเกือบท้องแล้วเกือบมีลูกแล้วเนะ่ะเพื่อส่งของฝันไปเมื่อนการบีเศสมรดกพระเจ้าวิเทหาราชกับทรงขอร้องให้โมโหสดส่งพระสมเด็จพระราชธิี พระเมเหสีและพระราชบุตรกราบคืนอุตรปัญจา,นาลนครด้วยมอหสดได้เดินทางไปพร้อมกับขบวนอันยิ่งใหญ่จึงกระทั่งถึงเขตวิเทารัฐพระเจ้าวิเทาราชทรงท,ทับอยู่บนประสา์ทอดพระเนตรออกมาทางช่องประแกเห็นกองทัพใหญ่ทรงดำพึงว่าเสนา ของมโหสถมีนิดหน่อยแต่ว่าที่มาคนที่มากครั้งนี้มันมากมายเหลือเกินมากกว่าเก่ามากเห็นจะเป็นกองทัพของพระเจ้าจาจนนียกมากระมังจึงตัดรัฐาอาจารย์นางสีว่าหกท่านอาจารย์จงมองดูที่โนนมีกองทัพช้างกองทัพมา้ากองทัพรถกองทัพราบยกมามากมายเป็นกองทัพของใคร ไปถามไอ้เท่าห้องงูสรารพัดพิตมันจะได้เรื่องอะไรอาจารย์เซนโนกราธธรทลว่าข้าแต่ร้องไม่ใช่เป็นกองทัพของใครที่ไหนดอกพระเจ้าค่ะเป็นกองทัพของโหสดบัณฑิต่นเองโหสดกําลังนําหน้ากองทัพทั้งหลายแล้วนั้นตรงมาแล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิทยรราชทอดพระเนรเห็นพระทอาพระเนรไปอีกข้างหนึ่ง,งก็ทรงเห็นโโหสดจริงๆ ดีใจคือสมนัตอย่างยิงย่งรับสั่งให้บรรดาประชาชนชาวเมืองทำการต้อนรับอย่างสมเกียรติให้ชนนี้ยศใหญ่ยศประรมโอ้สดมุนนาตรงก็ส่งกลุก็เข้าสู่กลุมเวลามหานครเขา้ายัางปยังราชสำนักถวายบังคมให้เจ้ากรมกลุมพิลาแล้ว ระเจ้าวิเทียรัชเสด็จลุกมาต้อนรับสมกอดมโหสถได้ชิงตัดว่าพ่อมโหสถพ่อกลับมาโดยความปลอดภัยร้องกับนำกองทัพมาอมามาด้วยเช่นนี้เป็นเพราะอะไรเล่าให้พ่อฟังหน่อยเถิดลูกรักจะคุยดีหรือไม่คุยดีโมโหสดนี่เป็นคนคุยยาวนะ เป็นนั้นว่ายังไม่คุด,ดีกว่าเอาไว้ฟังกันวันหน้านะเพราะเวลาวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วนะี่นะแค่คืนมาคุยฟังแล้วก็เวลามันเหลือสักกหนึ่งวินาทีเท่านั้นก็หมดเวลาสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและลูกหลานที่รักก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีดลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี